เอาละครับก็เป็นเรื่องข่าวสารสุขภาพ ข่าวสารสุขภาพแล้วก็คือสิ่งที่เผยแพร่ออกมานะครับ เพื่อเป็นความรู้ ให้เรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือว่าเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับสุขภาพเนาะ <coughs> คราวนี้ในยุคนี้เขาเรียกว่ายุคข้อมูลข่าวสารเนาะ ข้อมูลข่าวสารสามารถรับรู้กันได้อย่างไวนะครับ หรือว่าทุกที่ทุกเวลาเราอยากรู้ข้อมูลอะไรเนี่ย เราสามารถสืบค้นได้หมด ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ได้อย่างรวดเร็วเนาะ คราวนี้ข่าวสารสุขภาพตอนนี้ก็จริงๆนักเรียนก็คงจะรับรู้ทุกวันแหละ เกี่ยวกับเรื่องโควิด-19 นะครับ ประเทศไทยตอนนี้ก็สถานการณ์เนี่ยยังหนักอยู่ การแพร่ระบาดยังเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้ยินข่าวที่เกี่ยวกับโควิด ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อการเสียชีวิตหรือคนที่หายจากอาการนะครับ หรือการเกิดการระบาดในพื้นที่ต่างๆ ตอนนี้ข่าวจะเยอะเกี่ยวกับโควิดเนาะ แล้วก็จะมีการให้รู้จักนะครับ การป้องกัน การดูแลตัวเองเมื่อติดเชื้อนะครับ นักเรียนก็คงจะรับรู้แล้วล่ะเนาะ คราวนี้มันก็จะมีข่าวด้านไม่ดีก็จะมีอยู่ก็คือข่าวปลอม ซึ่งบางคนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงก็แชร์ไปให้เพื่อนหรือว่าไปบอกคนอื่น ซึ่งเป็นข่าวปลอม และยิ่งเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปทำอะไรที่ผิดๆเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันก็อาจจะเกิดโทษต่อร่างกายได้อันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นการดูข่าวเนี่ยหรือรับข้อมูลเนี่ยเราจะต้องดูแหล่งที่มาให้ดูน่าเชื่อถือเนาะนะครับ เพราะว่าข่าวเนี่ยมันสามารถปลอมกันได้ง่ายตอนนี้ <coughs> นะครับ เราก็ต้องดูว่าแหล่งข่าวนั้นน่าเชื่อถือไหม แหล่งที่มาของข้อมูลนั้นน่าเชื่อถือไหมนะครับ ไม่ใช่ไปเชื่อทุกข่าวแล้วลูก เราจะต้องดูนะครับ และยิ่งเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องดูเป็นพิเศษเลยเนาะ คราวนี้สถานบริการสุขภาพนะครับ อันนี้จำไว้นะ มันจะมีระดับต่างๆนะครับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเป็นระดับจังหวัดกับอำเภอถ้าอย่างนครนายกโรงพยาบาลนครนายกเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดส่วนโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ยก็จะมีโรงพยาบาลอำเภอบ้านนาอำเภอปากพลีอำเภอองครักษ์อันนี้ก็จะเป็นประจำอำเภอนะครับแน่นอนว่าระดับจังหวัดเนี่ยจะใหญ่ที่สุดรองลงมาก็จะเป็นระดับอำเภอนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอันนี้อยู่ในระดับตำบลนะครับทุกตำบลจะต้องมีแต่คราวนี้ขีดความสามารถในการรักษาเนี่ยเขารักษาได้เพียงแค่อาการบาดเจ็บเล็กน้อยเบื้องต้นปฐมพยาบาลเท่านั้นนะครับถ้าเป็นเคสหนักๆเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือไม่พอแน่นอนบุคลากรไม่พอนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือในสมัยก่อนจะเรียกว่าสถานีอนามัยนะครับอันนี้ก็ได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นหรือใช้เป็นสถานที่ติดต่อประสานงานนะครับ
ครูครับ
ครับ
โรงพยาบาลประจำอำเภอ อยู่หน้าบ้านตาผมเลยครู
อำเภออะไร
ไม่รู้จำไม่ได้
เอา <coughs> นะโรงพยาบาลก็มีขนาดต่างๆขนาดใหญ่ก็เตียงเยอะบุคลากรเยอะถ้าโรงพยาบาลขนาดเล็กก็จะมีเตียงน้อยบุคลากรน้อยนะครับตอนนี้บุคลากรทางแพทย์เราก็ทำงานกันอย่างหนักเลยในการที่จะกำจัดเชื้อโรคโควิด -19 นะครับต่อไปศูนย์บริการสาธารณสุขมันก็จะอยู่ในเขตเทศบาลหรือว่ากรุงเทพมหานครก็ให้บริการในการรักษาการเบื้องต้นให้การปรึกษาแนะนำหรือติดต่อประสานงาน
ครูขามีหนังสือให้เปิดดูไหมอะ
นะครับ อะไรนะ
มีหนังสือให้เปิดดูไหมอันเนี้ยมีในหนังสือไหม
มีสิลูก
หน้าที่อะไรเหรอ
อ๋อครูต่องจำไม่ได้แล้วลองหาดู
เจอแล้ว ครูโรงพยาบาล
เจอยัง
เจอแล้วหน้าสี่
ต่อไปหน้าเท่าไหร่บอกเพื่อนๆด้วยลูก
หน้า44
อ่ะตอนนี้สาธารณสุขจังหวัดตอนนี้ก็ทำงานหนักมากสาธารณสุขจังหวัดต้องคอยที่จะประสานงานรายงานผลนะครับผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตต่อวันเท่าไหร่เท่าไหร่ประสานงานในการตรวจรวบรวมข้อมูลนี้ก็เป็นหน้าที่ของสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยทำงานกันค่อนข้างหนักตอนนี้นะครับก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ข้อมูลต่างๆเนาะสาธารณสุขจังหวัด คราวนี้มันก็มีสายด่วนอยู่ สมมติมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยก็สามารถที่จะโทร ไปติดต่อได้ ดูตามหมายเลขเนาะ สายด่วน1165เกี่ยวกับยาเสพติดเนาะถ้าเกิดมีคนติดยาเสพติดต้องการที่จะเลิก หรือบำบัดเนี่ย ก็โทรไปปรึกษา สายนี้ได้ นะครับ1166สคบ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคอันนี้ชื่อจะคล้ายๆกับสบคนะครับสบคเนี่ยเป็น สำนักงานคณะกรรมการที่เกี่ยวกับโควิดเนาะเราก็จะรู้จักอยู่ สบค เขาก็ออกมาแถลงข่าวทุกวันแหละแต่อันนี้เป็นสคบ นะครับคุ้มครองผู้บริโภค ก็คือเราเมื่อใช้สินค้าบริการอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วรู้สึกว่า โดนเอาเปรียบ ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพตามที่โฆษณาไว้ เราสามารถที่จะไปร้องเรียนได้ กับเบอร์นี้ นะครับ1330สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ก็เป็นเกี่ยวกับโทรไปปรึกษา ขอคำแนะนำนะครับเรื่องการประกันสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นบัตรทอง30 บาทรักษาทุกโรคหรือว่าประกันสังคม นะครับอันนี้ สามารถที่จะโทรไปได้ ต่อมา1556ผู้บริโภค กับอย.นะครับก็คือ สินค้าอย.ก็คืออาหารและยาเนาะ สินค้าเนี่ยเวลาผลิตเนี่ย นะครับประเภทอาหารกับยาเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจากอย.นะครับถือว่าได้มาตรฐาน นะครับถ้าผลิตภัณฑ์ไหนไม่รับการรับรองจากอย.เนี่ย ก็จะถือว่าไม่ได้รับมาตรฐานเนาะ คราวนี้ ถ้าหากเป็นผู้ผลิต
คุณครูครับคุณครูครับ
ครับ
แล้วถ้าเขาไม่ได้รับจากอย.แล้วเขาไปขายอันนี้จะเรียกว่าของเถื่อนนะ
มันก็ถือว่าผิดอยู่นะ ผิดในแง่หนึ่งแล้วก็
ครูแต่ถ้า
จะพูดอะไรอ่ะพูดมาสิ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกยาอาหารเสริมลูก ที่เขา จะต้องขออย.แต่ว่าพวกอาหารเนี่ยบางทีไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าพวกยาหรือว่าอาหารเสริมต่างๆเนี่ย นะครับถ้าเกิดมันมีอย.เนี่ยมันก็จะดูน่าเชื่อถือต่อ ผู้บริโภคอะเนาะ
ครูแต่ถ้าอาหารนั้นได้มีอย.แต่มันดีล่ะ
หืม
ถ้าไม่มีอย.แต่มันดีล่ะ
หมายถึงอาหารหรือยา
อย่า
ยังไงคนทำผลิตยาเนี่ยเขาต้องขออยู่แล้วลูกอย.ไม่งั้นผู้บริโภคเขาก็ไม่มั่นใจหรือว่ามันไม่มีการรับรองอ่ะและยิ่งยาเนี่ยมันต้องปลอดภัยจริงๆใช่ไหม
ครูแล้วเขาไปขอที่ไหน
คนถึงจะกล้ากิน ก็ขอที่อย.ลูก เขาก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่ไม่ใช่ว่า
ขออยู่ที่ไหน
มันจะผ่านหมดนะมันก็ต้องผ่านหลักเกณฑ์เขา เขาถึงจะให้อย.มา
อย.
อืม
อยู่ที่ไหน ครูครับแต่ไข่ไก่มันไม่มี
ครับ
ครูครับครูครับ
อย. อ่ะ
อันนั้นครูบอกว่า
แล้วเขาให้เรากินได้ไง
อาหารเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่หรอกลูกส่วนใหญ่จะเป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กับยา เนาะ ที่จะต้องขออย.แต่พวกอาหารกินเนี่ยมันก็
ครูครับ
ไม่ค่อยมีคนขอเท่าไหร่หรอกครับ
ครูครับครูครับ
ครับครับ
ถ้าสมมติเขาทำอย.ขึ้นมาเองทั้งๆที่ไม่ได้ผ่านอย.มีความผิดทางกฎหมายไหมครู
โอ้โหผิดหนักเลยลูกถึงก็ติดคุกเลยนะปลอมแปลงเอกสารราชการอ่ะ โทษหนักนะ <laughs> ไม่คุ้มหรอก คุกเลยนะ
ครูผมนึกว่าอย.เขาเป็นแค่สำนักงานตรวจอาหารแล้วเพิ่งรู้ครูรู้เขาเป็นราชการด้วยอย่างเงี้ย
ราชการด้วยครับ ถือว่าปลอมแปลงเอกสารราชการติดคุกนะลูก ต่อไป1600สายด่วนเลิกบุหรี่นะครับก็ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่ต้องการจะเลิกบุหรี่ เนาะสามารถโทรไปติดต่อเบอร์นี้ได้
มันมีเบอร์อยู่ในซองบุหรี่
มีไหม
มีครับ
มีเชื่อผม ย้อนแย้งน่าดู
เองเราไปซื้อบุหรี่มาดูดิมีจริงเปล่า
เลยเหรอโม
ต่อไป 1667สุขภาพจิต
มี
นะครับก็คือ ปัจจุบันคนก็มีปัญหาสุขภาพจิตไม่ใช่คนบ้านะ มีภาวะเครียด เป็นโรคซึมเศร้าเป็นอะไรต่างๆเนี่ย
เพราะว่าโรคซึมเศร้าเหรอครูเหรอ
นะ เขาก็สามารถที่จะโทรไปปรึกษาหรือว่าขอคำแนะนำในการรักษาจากเบอร์นี้ได้ก็จะให้คำปรึกษาแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ นะครับ ต่อไป1675กินดีสุขภาพดี ก็ส่งเสริมด้านสุขภาพนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อม นะครับ
ครูผมดูจากทั้งหมดนะทำไมเขาต้องขึ้นด้วยเลขหนึ่งทั้งหมดเลยอะ
มันเป็นเบอร์สายด่วนเนี่ยลูก
อ๋อ
ต่อไปเว็บไซต์ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็จะมี กระทรวงสาธารณสุข กรมอนามัย กรมสุขภาพจิต กรมจะเป็นส่วนย่อยของกระทรวงนะ กระทรวงสาธารณสุข ก็คือใหญ่สุด กรมจะย่อยลงมาจากกระทรวง มีกรมอนามัยนี่ไง กรมสุขภาพจิต นะครับ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือว่าปปส.อันนี้ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าพนักงานจะเป็นตำรวจ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดนะครับ นะ
ครูเป็นตำรวจตำแหน่งอะไรเหรอ
ฮะ
เป็นตำรวจตำแหน่งอะไรเหรอ
ก็เขาจะคัดเลือกมาลูก เขาจะมีหน้าที่อีกหน้าที่หนึ่งก็เป็นปปส.ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ ไปสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสคบ.แล้วก็สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสส.ครับ
คุณครูครับ คุณครูครับแล้วเราจะรู้ได้ไงถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์นี้แล้วมันต้องทำยังไงต่อ
คือจะเข้าไปดูอะไรลูก
ไม่ใช่เขาจะเข้าไปดูอะไร จะเข้าไปดู อะไรเนี่ย โอ้
จะทำยังไง
จะเข้าไปดูพวกกฎ
จะทำยังไงต่อ
ใช่ ใช่
อ้าว
ถ้าเข้าไปแล้วอะครู
หน้าเว็บไซต์มันก็จะมีเมนูมีอะไรอยู่ลูกมันมีตัวเลือกไง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะเราก็สามารถเลือกที่จะเข้าไปดูเราอยากรู้ข้อมูลอะไรสมมติอยากรู้ ข้อมูล สถิติโควิด -19 ผู้ติดเชื้อเราก็ต้องเข้าไปที่ กระทรวงสาธารณสุขก็มี กรมควบคุมโรคก็มีหรือว่าข้อมูลทั่วไป เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เนาะ ตรงนี้ แต่เราก็ต้องดูนะว่าเราจะดูอะไร นะครับ ต่อไปสื่อสิ่งพิมพ์ ก็เป็นพวก กระดาษแผ่นพับโปสเตอร์นิตยสารเนาะเกี่ยวกับสุขภาพ นะครับแต่ว่า
หนังสือพิมพ์
อย่างว่าแหละ อินเทอร์เน็ตกับ โซเชียลมีเดียเนี่ยเร็วกว่า อัปเดตได้เร็วกว่ารับรู้ได้เร็วกว่า นะครับ คราวนี้ ใครมีคำถาม มาถามได้เลยเปิดกล้องเปิดไมค์มา
ครูครับ
ครับ
ครูแล้วโรงพยาบาลคอนยกมันเป็นโรงพยาบาลเล็กหรือใหญ่อะ
โรงพยาบาลใหญ่สิลูกนโมเฮ้ย น้ำโมหนีไปละ เรียกชื่อแล้วหนีเลย
ครูเขามีคนหายไปเลยเหรอ
ฮะ
น้ำมนต์น้ำมนต์
เออน้ำมนต์ไม่ใช่น้ำโม น้ำมนต์
เขาหายไปเลยเหรอครู
เออเรียกชื่อปั๊บหายไปเลย อ่ะ
เขามุย
เดี๋ยวมีคำถาม วันนี้รู้สึก เดี๋ยวนะ ไม่มีการบ้านเนาะ
ครู
คุณครูครับตกข่าววันนี้มีอะไรเหรอครับครู
วันนี้ไม่มีการบ้าน
อ๋อครับครับ
โอ้
ดีไหม
บุหรี่มันไม่ใช่ยาเสพติด
ดีไหม
ดีครับครู ดีครับ
ดีครับ นี่ค่ะคร
มีคำถาม
ู
ดูซิว่า ติดตามข่าวสารกันไหม
อ้าวคุณครูครับผมมีคำถามครับครู ถ้าเราจะโทรไปแจ้งอะไรที่ครูบอกมาครูเราจะรู้เบอร์เขาได้ไงอ่ะ
โอ้ในเน็ตเลยลูก
เราจะเบอร์เขาจากไหนอ่ะ
search ดูในเน็ตเลยครับ
เราไป เรา search ดูในเน็ตเลยใช่ไหมครู
ใช่ครับ
ไปถามไป search ใน
Google รู้ทุกอย่างลูก
YouTube เขาอาจจะบอกอะไรก็ได้
อ่ะคราวนี้
อาจจะบอกว่ามีเบอร์อะไรบ้าง
บอกชื่อ วัคซีนโควิด-19 มีอะไรบ้าง
จอห์นสันแอนด์
ซีโนแวค
โบโลน่าครับ
จอห์นสัน ซิโนแวค
โบโลน่า
ฟาร์ม
โบโลนา
จอห์น
โบโลนามันอยู่ในเซเว่นเปล่า
จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
โมเดอร์นาจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
แอสตราเซเนกา
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
ซิโนฟาร์ม
แอสตรา
แอสตราเซเนกาอะไรอีก
แอสตรา
ซิโนแวคฟาร์ม
ซิโนแวค
ซิโนฟาร์ม
อะไรอีก
ซีโนฟาร์ม
ซิโนฟาร์มอะไรอีก
ฟาร์ม
อะไรอีกอะ
ซิโน
ไฟเบอร์อะครู
อ่ะแล้ววัคซีนที่เป็นเทคโนโลยี ใหม่ เทคโนโลยี mRNA มีวัคซีนอะไรบ้าง
วัคซีน
โมเดอร์นา
ไฟเซอร์เหรอ
ฮะใครรู้
โมเดอร์นาค่ะ
ผมไม่รู้ครับครู
โมเดอร์นาอ้าวตอบถูก
ไฟเซอร์ค่ะ
มีอะไรอีก
จอห์นสัน
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์จอห์นสัน
จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
จอห์นสันเนี่ย คุ้นชื่อไหม จอห์นสันแอนด์
คุณชื่อไง
จอห์น
จอห์นสันเขาผลิตอะไรลูก
มันดีแล้วมันดี
เขามีผลิตภัณฑ์อะไร
เขาผลิตยาครับ
ทาผิว
ผลิตยา
เขาเคยใช้ไหม
คุณก็รู้
ไม่อะ
เคยใช้ไหม
ดอม
ไม่ครับ
เคยใช้หนูใช้อยู่ตอนเนี้ย
ใช้อะไรโป
ดอมคุณก็รู้
ครีมทาผิว
คุณก็รู้
ครีมทาผิวพวก oil พวกแป้งใช่บริษัทเดียวกันนะครับ จอห์นสันก็คือบริษัทที่ผลิตวัคซีนนี่แหละ
อ๋อ
เอ้าครูเขาผลิตวัคซีนได้ไงเขาไม่ผิดกฎหมายเหรอหรือเขามี
เขาเป็นบริษัทยาครับพวกนี้
อ๋อ
เขามีคือบริษัทผลิตยามันจะมีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลย อาจจะเป็นพวกยาสระผมเป็นอะไรต่างๆเขาผลิตได้หมด
ยา เขาไม่ผลิตยาเสพติดเหรอ
ผิดกฎหมายอ่ะ
แล้ววัคซีนเทพล่ะ
ฮะ
ไม่มีครับมันไม่มี
อะไรนะ
วัคซีนเทพอ่ะ
วัคซีนเทพก็ต้อง
เขาบอกว่า
mRNA ไงลูก พวกไฟเซอร์ โมเดอร์นา
ครูไฟเซอร์ อะไรนะที่อเมริกาบริจาคให้ประเทศไทยวัคซีนไหนนะครู
ก็คือวัคซีนไฟเซอร์นั่นแหละ
ไฟเซอร์ไงลูก
ตามที่เลย
โอเค
ครูครับการผลิตวัคซีนมันต้องใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างถึงจะผลิตวัคซีนขึ้นมาได้หนึ่งขวด
เค
โอ้โห
ใช้หนึ่งใช้โควิดเลยมั้ง
ถามนี่กับครูเป็นหมอเนาะ <laughs> วัคซีนเทคโนโลยีเก่าเอาฟังฟัง
ครูต้องใช้ โควิดไหม
วัคซีนเทคโนโลยีเก่าเนี่ย ก็คือพวกซีโนแวค ที่คนไทยใช้กันเยอะๆเนี่ยเป็นเทคโนโลยีเชื้อตาย เป็นเทคโนโลยีเก่า ส่วนพวกไฟเซอร์โมเดอร์นาเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า mRNA
คุณครูครับแล้วถ้าเป็นแอสตราเซเนกาล่ะครับครู
แอสตราเซเนกาอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีกว่าซีโนแวค
ครูซีโนแวคมันเก๋าก็ดึกดำบรรพ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ครูขาครูฉีดอะไรอ่ะ
ฮะ
ครูฉีดวัคซีนอะไร
ชิโนฟาร์มลูก
โอ้โห
ลาวเหรอครู
ดีกว่าซีโนแวคหน่อยนึง
ครูของลาวใช่ไหม
ดีกว่าแอปตาเนี่ยครู
ฮะ
ซีโนฟาร์มมันของลาวหรือ
ของจีน ดีกว่าซีโนแวคหน่อยนึง ดีกว่าดีกว่า
คุณครูครับตกลงอันนั้นที่ไม่จริงใช่ไหมที่มีคนเข้าไปป่าแล้วก็แล้วไปเนี่ยแล้วก็โดนคนลาวก็เจ็บเลยนี่
จอห์นสันแอนจอห์นสันดี ที่สุดแล้วใช่ไหม
จอห์นสันแอนด์จอห์นสันเป็นเทคโนโลยีที่รู้สึกจะฉีดแค่เข็มเดียวนะ ไม่ต้องฉีดสองเข็ม จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
เอ้าคุณครูแล้ว
ดีขนาดนั้นเลยเหรอครู
เรา
ฮะ
คุณครูครับ
ครับ
ถ้าเราฉีดจอห์นสันแอนด์จอห์นสันใช่ไหมแล้วเราจะแล้วเราไปฉีด อย่างอื่นได้ไหมครู
ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวเดียวกัน
ครูแล้วข่าวที่เขา ฉีดวัคซีนสองเข็มทีเดียวไปเลยอ่ะ
อ๋อคุณยายเหรอ
ครับ
คุณยายเขาสตรองเดี๋ยวเขาฉีดทีเดียวสองเข็มเลยสองข้าง แขนซ้ายแขนขวา
ดีเขาไม่ฉีดสามเข็ม
นะ ยายงงเดี๋ย
แล้วอันหนึง
แล้ว
ครับครูครับ
ฉีดตรง
สามสี่ที่ขา
นี้เหรอ
ครูครับ
ฮะ
ครูครับ
ครับ
ฉีดตรงนี้เหรอ
ครูครับวัคซีนอันไหนดีที่สุดแล้ววัคซีนอันไหนคุณภาพต่ำสุดอะครู
ฉีดตรงนี้
ถ้าตอนนี้นะ ดีสุดก็เป็นพวกไฟเซอร์โมเดอร์นาจอห์นสัน
โบโลนาไวรัส
ส่วนพวกที่คุณภาพต่ำก็ซีโนแวคนี่แหละลูก
ซิโนแวค
ซีโนแวคอันเดียวเหรอครับครู
ใช่ ฮะ
ใช่ ซิโนแวค
ซีโนแวคอันเดียวอันเดียว
ซีโนแวคต่ำสุด
โอเคแม่ฉีดแอสตรา
แม่เชียต้า
แม่ผมฉีดแอสตราเหมือนกัน
แม่ผมเข็มแรกฉีดซีโนแวคครู
ซีโนแวค
ผมฉีดแอสตราแม่
ประสิทธิภาพมันจะต่ำลูก
ครูผมฉีดจอห์นสันเนี่ยจอห์นสัน
ขนาดนั้นเชียว
ครู
โม่กินตาสันเหรอ
เออคุณครูที่คุณยายเขาฉีดสองเข็มผมจะเขาบอกอย่างนี้หรือเปล่าที่คุณยายเขาลืมบอกลูก ลูกหลานตัวเองว่าฉีดไปแล้วเข็มหนึ่งอ่ะ
ยายก็ฉีดสองเข็มเลยทีเดียว สองข้างเลยแล้วไปคุยให้ลูกฟังเลยนะว่าฉีดครบแล้วสองเข็ม
ครูนายกเขาฉีดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ลูกไม่โทรไปถามอ่ะ
ไฟเซอร์ไฟเซอร์
เปามีเบอร์เปล่า
ครูขอเบอร์หน่อย
ขอเปาเปาน่าจะมีเบอร์นายก
088
มีไม่มีไม่มี
ฮะ
088 88
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี ครูอย่าโบยไหมผมสิ
อยาก อยากมีไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว FBI มา
FBI
อ่า
เดี๋ยวโดนหิ้วเหรอ
ใช่โดนหิ้วเข้าสังเต
ทำไมได้กินข้าวฟรีนะเปากลัวทำไมได้กินข้าวฟรี
ไม่เอาอย่าโดนหิ้วเข้าสังเต
เออ ใบหม่อนดูตั้งใจฟังมากเลย
เราเชื่อว่าเขาอาจจะมาทิ้งระเบิดบ้านเองก็ได้นะ
นะ หม่อน ดูตั้งใจฟังมากเลยนะ
ทำไมนายกเขาได้ฉายาว่าอีเหนาเมาหมัดอ่ะ
ต่อย
เขาชื่ออีเหนาเมาหมัดนะ
เอามา
ครูเพื่อนเพื่อนบางคนเพื่อนบางคนเขาเพียงบอกว่าหิ้วไม่ได้เพราะเปาอ้วน
ฮะ
ผมไม่อ้วนหรอกผมผอมตาย
หุ่นดีนะ
ตายก็
เปียโน
ค่ะ
ไม่มีอะไรเรียกเฉย
อ่า
นะจ๊ะ
นะจ๊ะอะไรนะจ๊ะอะไร
เป่าเมโลเดียนเก่งขึ้นยัง
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ไม่รู้
ก็เท่าเดิมครับ
ฮะ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิม
อ๋อ
แต่เซลล์สมองอาจจะลดมานิดนึงว่าเรียนออนไลน์ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เอามีอะไรจะถ่ายไหม
ครูครับเหลือครึ่งชั่วโมงก็จะหมดเวลาแล้ว
ครับ
ครูฉีดวัคซีนที่ไหนอะคะ
ฉีดที่
โรงพยาบาล โรงพยาบาล
โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยเขามาฉีดให้ลูก ฉีดที่โรงแรม
ครูเขาได้ฉีดกันทุกคนเลยใช่ไหม แล้วครูเสียตังค์ไหมอ่ะ
ยัง ไม่เสียครับ
อ๋อค่ะ
จะไปฉีดบ้างเหรอ
ไม่ผมอายุยังไม่ถึง
เหรอ
ใช่
จะมีวัค
ครูเขาฉีดตอนอายุกี่ขวบขึ้นไปนะครู
18
ต่ำสุดจะ12
แปด
12
แต่เด็กก็ฉีดได้แล้วนะเด็กที่มีโรคนะ มีโรค
เปาเรารอ
โอ้ไม่เอา
เบาหวานโรคอ้วนโรคอะไรเงี้ย
มหนึ่งฉีดได้
เอาครูไม่เอาครู
ครูผมกินนี่ดีกว่าขนมไข่มุกจะได้เป็นโรคเบาหวานจะได้ฉีดด้วย
หืม
เนี่ยกินดู
ตายก่อนได้ฉีดอะ
โอ้
โอ้โห
เปา
ไปกินอะไรอะเปา
เอา โรคอ้วนซะมั้ง
ไม่รู้สิไม่รู้
โอ้ยเป้าอยู่เลย
เพราะว่าหลังลดน้ำหนักบ้างก็ดีนะเพื่อนจะได้ผอมเร็ว
ไอเปากินอ้วอะไรกินอ้ว
โอเคใครมีอะไรถามอีกไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะงั้น
ๆถ้าสมมติว่าเขาแบบผลิตวัคซีนไม่ได้ขออนุญาตจากอย.อย.จะมาจับเขาไหมอะครู
เดี๋ยวผมจะไปไต่แรงเกมต่อ ไม่ได้ดิยังเวลาทำวัคซีนยังไงก็ต้องขออยู่แล้ว
โอ้วัคซีนมันระดับโลกแล้วลูก